ทำอะไรเนี่ย แต่จะเด็ก ไม่ได้เหลือไอ้เป๋ ไอ้ที่เก้า อยากได้ นี่ไง อยาก อาเป็นถึงตรงตรงนี้เลยโอเค อันก็เหมือนกันเนี่ยดู
ตามันระบายไหม
ไม่ต้อง นี่เป็นตรงนี้ด้วย นี่เป็น ดู เป็นดู มันเป็น เออรู้แล้ว ตรงนี้ด้วยใกล้ๆจะมี
สีแดงอยู่นี่ไม่ดูเหรอสี
นี่เป็นนี่แดงทางนี้ดู
อุ้ยโดนตานิดหน่อย
เออไม่เป็นไร
นี่ไงเสร็จแล้ว
ใต้ใต้นี้ด้วยสิ
อะไรนะ
เดี๋ยวใต้ใต้นี้ด้วย
ตรงปากมันด้วย
ไม่โดน
ฉันโดน
โดนโดนนิดหน่อย โดนเยอะหนิโดนนิดหน่อย
ดำ
โอเค ต่อไปตา
ตาสีอะไร
จะได้ระบายสีม่วง
ม่วงใช้เลยใช้แล้วนะ
ก็ระบายไม่สวย
สีฟ้ายังไม่ใช้เลย
เอออย่าเพิ่งอ่ะ
ไหนระบายตรง
เสร็จแล้วจุ่มน้ำ ต่อไปที่ตรงนี้ทำไมไม่ระบายสี
นะ
เรา ไว้นี้เยอะ เราก็ไม่ อ่า แล้วก็ก็จะไปหาง
หางสีอะไร
ตรงไว้ตรงนี้
หางสีอะไร
หางฉันระบายคนเดียวนะ
ฉันเอาสีเขียวนะตรงเนี้ยระบายให้หมดได้ไหมสีเขียว
เสร็จแล้ว แดงแดงกลายเป็นสีดำ ได้ ฉัน แป๊บเดียวนะ ไอ้เบมอะไร อ้าวนี่โดนผม เสร็จยังเฟม แต่ พ่อ จุ่มน้ำจุ่มน้ำอะไรแบบนั้น เดี๋ยว โอ้มือแดงเลย แต่ไปก็สี
ฉันก็ไม่แดง
สีอะไร แล้วจะไม่มีแล้วอ่ะ ไปโดนขาเป็น
อุ้ยโดนนิดหน่อย
ไม่ได้นอนนิดหน่อยด้ โอ้โอ้ไม่ต้องทำอุ้ยฉันจะเสร็จแล้ว
เออทำเองอะ
และเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปเล่น
เออนิกกี้รอนิกกี้ไหม
อาจจะไม่ต้องรอเลย ใครเสร็จแล้วก็เล่นเลยก็ได้
นิกกี้เธออย่าเอาเยอะสิเธอต้องเอาช้าง
ก็นิกกี้มีตัวลูกด้วยไง
แล้วเธอจะเอาทำ
โอ้ ตรงนี้ด้วย
เออเอาสีอะไรดี
เฮ้ยมาเด้โอ้
มันติดมือไหมล่ะหนุ่ย
ฮะ
มันติดมือไหมอะ
ค่อยล้างมือ
ค่อยล้างมือนะ
ใช่
ล้างที่ไหนอะ
โอ้ยังไม่ได้บอกสีเลย
เอาสีชมพู
ไม่เอาตรงนี้เหรอ
เออ โอ๊ยเธออยากขยับ
ไม่ได้ขยับ เอาเข้มเข้มสิ
เอาเข้มละเข้มพอละ
พอ เดี๋ยวจะผสมแล้ว
หาผสมสีเลยเหรอ
ฟ้าเยอะๆ ต่อไปก็สีเขียว ล้างน้ำ
เฮ้ย
ต่อไปก็เฮ้ยยาพอ
อุ้ย
ล้างน้ำ เสร็จแล้วก็สีแดง พอ ไอเบมพอ
โอ้ย
ไอเบมหกเลย
อุ้ยกลายเป็นสีอะไร
เบาๆเลย
น้อย
ดำๆพอ
ไอ้หนุ่ยไอ้เป้มา
เบาๆ
นี่มันกระเด้งใส่พี่
โอ้โหเบ
โอ้กระเด็นใส่หน้านิกกี้เลยนะ
ล อ่า
อุ้ย
ออกแล้ว
มาเดี๋ยวระบายเอง
อุ้ยสีอะไร
ไม่เอากี้อย่าดึงเสื้อลูก
น้ำตาล นิกกี้ทำตรงนี้ก็ได้นิกกี้อันนี้สีน้ำตาล
ระบายได้
นี่เป็น
ไม่พี่ทาแล้ว
ทาตรงไหนก็ได้ที่นิกกี้อยากทาเบมไม่ต้องช่วยแล้ว
ฉันอยาก
อุ้ย อย่าพึ่งนะ โอ้ยเบ
เนี่ยเริ่มมีการห่วงกันแล้ว
ม
โอ้วิว
พอดี
อุ้ยสีอะไรลืม
ไม่มันจะเสร็จแล้ว ก็มันจะเสร็จแล้วนี่เปม
ได้
อุ้ย
ฮะโอ๊ยน้ำหก
ไปเล่นกับ เพื่อนเขา
เธออันนี้สีอะไร อุ้ยเธอเธอกลายเป็นสีอะไร
น้ำตาลไง เราใส่สีอะไรก่อนเมื่อกี้ สีอะไรเปม อะไรเพื่อนโอ รู้จักเพื่อนเราไหมเพื่อนเรา อุ้ยป้าบิวหน่วยผสมสีน้ำตาลได้ยังไง ทำไมนิกกี้ผสมไม่ได้อ่ะเออ นิกกี้เอากับพี่
ก็นิกกี้ไม่ต้องระบายสีน้ำตาลก็ได้ตัวลูก
และ แต่หน่วยให้ใช้พ่อ ตอนตรงนี้ด้วย
เออ
ขอตรงนี้
จะเสร็จไหมวะเนี่ย เขาจะเสร็จก่อนนะอุ้ยเยอะจังเลย
ว่าไปที่บ้านก็ได้
อุ้ยใครจะเสร็จก่อน เริ่มมีคนเสร็จแล้ว
ใครล่ะ
ไอ้หนุ่ย
ยังไม่เสร็จเหลือตรงนี้ แต่จะระบายเอง
นิกกี้ช่วยไหม
มันก็สม
ทำไม
ไม่เอาให้นิกกี้ทำคนเดียวเลย
เอ็มให้ให้นิกกี้ ให้นิกกี้ทำเองเลย จะล้างคนเอง จะไปบ้านแล้วกลับบ้าน
ยายฉันอยู่
เฮ้ยล่ะ
ก็นู่นน่ะ
เออมองเห็นอยู่แต่นั่นแหละ ป้าปีช้างเสร็จแล้ว
มาแล้ว ไปล้างมือแล้ว
ไหนดูมือสิ
ที่ไหน
ไปล้างที่ไหน ระวังตกน้ำนะ
เออลูฟี่รู้เสร็จแล้ว
มันยังมีสีขาวอยู่นะลูก มันยังมีสีขาวอยู่ด้วยลูก นี่ไง นั่นไงแขนมันยังสีขาวอยู่อ่ะ อ้าว นี่ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ เอา อันนี้คือผลงาน ช้าง ช้างมีกี่สีเนาะ โอ้ย ช้าง อันนี้ลูฟี่เป็นยังไงเนาะ ทำไมนอนแบบนี้ ไหนจับตั้งขึ้นมาสิ เปื้อนมือไหม
เอาไปตากก่อนได้ไหมเอาไปตากก่อน ตากตรงนี้ โรฟี่ ไปด้วยกัน เก็บป้าไปเล่น
ลูฟี่ สภาพ
แล้ว
อุ้ย
ไม่ได้จับได้
ไปเล่นกับยายดีกว่า